สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาทำไส้อั่วแพ็คบรรจุส่งกลับบ้านไปพิจิตรนะครับ นี่ก็หลังจากทอดแล้วนะ ก็พอดีอ่ะเอาตรงๆเลยนะ น้องฟ้าอยากกิน แล้วก็มีค่อนข้างที่จะงอแงนิดนึง อยากจะกินนะครับ ผมก็ ต้องทำส่งกลับไปให้ทานนะครับ ผมจะแพ็คไปนี่คือทอดไปแล้วนะครับ ก็กลับไปถึงบ้านก็อุ่นจะเป็นไมโครเวฟหรือว่าทอดซ้ำอีกหน่อยก็ได้นะครับ ผมนึ่งแล้วก็มา ทอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูการบรรจุกันเลยครับผม ถุงที่ใช้ผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เบอร์ใหญ่นะครับ ผม ยี่สิบคูณสามสิบเลยนะเนี่ยไซส์ใหญ่เลยครับ ผมก็สั่งมาไม่แพงนะครับ น่าจะเซ็ตละประมาณ แปดสิบบาทอะไรเงี้ยฮะก็เอาไปใช้ได้หลายรอบ เดี๋ยวผมจะเริ่มการวิธีการซีลเลยนะ ถุงใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าไส้กรอก ไม่ใช่อ่าไส้อั่ว มีความใหญ่นิดนึงครับ แล้วก็ต้องเอาใหญ่ตามนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ ไล่น้ำไล่อากาศออกให้หมดนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่ง ซีลส่งไปนะครับ ให้มันสูญญากาศที่สุดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเดินทางประมาณสองวันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า กลัวมันจะเสียนะ ใจผมกลัวมันจะเสีย แต่คิดว่าคงไม่นะครับ ผมแต่ผมไม่ใช่สารกันบูดไม่ใช่อะไรนะ ผมทำแบบธรรมชาตินะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ นี่ครับซีลออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็น้องน้องฟ้าก็ไปถึงก็ไปอุ่นไปเวฟ แล้วก็หรือว่าจะทอดนิดเดียวก็ได้แต่ไม่ต้องทอดมากเดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆก็ทานได้เลยนะ นี่ก็เป็นไส้อั่วไส้อั่วนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้ซีลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปส่งให้น้องฟ้าเลย น้องฟ้างอแงมาก <laughs>